สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่วันนี้น่าจะสั้นๆเนาะเพราะว่ามันเป็นแค่อัปเดต deck นะครับหลังจากแบนลิสนั่นเองนะฮะวันนี้วันศุกร์เนาะพรุ่งนี้ก็ถูกบังคับใช้แล้วกับแบนลิสโกพาลาดินที่ห้ามใส่คู่กับเพอร์ซิวาลนั่นเองนะกุนกวินห้ามใส่คู่กับเพอร์ซิวาลนะฮะก็ ก็จริงๆคือโครงก็แค่จะเป็นโครงเดิมเลยแค่เปลี่ยนตัวนิดนึง ท่าก็จะเปลี่ยนไปนิดน้อย มือก็จะลดไปนิดนึงแต่พลังลดไปมหาศาลนะฮะ ลดไปห้าพันเลยนะ ก็ ก็ยังเล่นได้อยู่ไหมอันจริงๆ คือมันก็ยังเล่นได้อยู่นะสไตล์กุนกูวินเนาะก็โดด wave มหาศาลเหมือนเดิม แต่ ลดทอนไปด้วยว่าอ่ะตก trigger หนึ่งอาจจะมีหยุดบ้างแล้ว บอกว่าหยุดบ้างเป็นบางเลน แทนที่มันจะยังเข้าทุกเลนอยู่กลายเป็นว่าอ่ะเลนนี้ไม่เข้าสองเลนแล้วอาจจะเข้าอยู่สองเลนบ้างอะไรบ้างนั่นเองนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะฮะ ต่างจากบึกต่างจากครั้งที่แล้วตรงไหนนะฮะไปดูได้นะครับ ตัวเริ่มเป็น foil full art แล้วนะฮะ เพราะว่าอวยไว้เยอะไงว่ามันเป็นตัวเริ่มที่ผมชอบที่สุดในโกพาลาดินไง มันเลยมาเลยไงฮะ เป็นโคเอลนะฮะ ฟอยปั๊มนูนสุดสวยสุดเจียมนะฮะ ต่อให้มันเล่นคู่กับเพอร์ซิวาลไม่ได้แล้ว ก็ยังต้องใส่กุนกวินสี่ใบเต็มเหมือนเดิมเนาะ ก็อัศวินแสงอรุณกุนกวินนะครับหนึ่งหมื่นสองพันมี Accel Continue Vanguard ใน turn เรา อ่า ถ้าคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า ตัวมันและการ์ดที่ลงมาจากความสามารถหรือค่า cost จะบวก ห้าพัน ต่อ Accel หนึ่งช่อง เป็น con หมายความว่า แต่ว่าตอนนี้คุณทำไม่ได้แล้ว ที่จะมี Accel เพิ่มระหว่าง Main Phase หรือ หรือ Attack Phase ตอนนี้ก็แค่ บวก ห้าพัน ตาม Accel อะ แค่นั้นเอง อีก skill หนึ่ง Auto Vanguard นะครับ Once per turn เมื่อมันโจมตีหรือถูกโจมตี counter blast หนึ่งเปิด top ห้า call สองใบลงมาในช่อง rear ไม่เกินสองใบลงช่อง rear ที่เหลือกับกองสับเนาะ ใช่ แต่ว่าถ้าเป็น turn คู่แข่งจะโดดลงช่อง guardian แทนช่อง rear guard นะครับ ก็เป็นตัวที่ทำให้ ตีดี รับก็แจมนะฮะสี่ใบ ตัวที่จะใส่แทนเพอร์ซีวาลเลย สามใบ มันก็คือที่ของซักกันมอเดิมมาใส่ไอ้นี่แทน เป็น มันชื่ออะไรเนี่ย มักสแลชดากอนนะ ปกติได้แต่มังกรทองเนาะก็หนึ่งหมื่นสองพันไม่มี Accel นะฮะ auto van rear เมื่อมันโจมตี blast หนึ่งเอามือหนึ่งใบ call ลงช่อง rear แล้วตัวมันบวกห้าพัน เพิ่มหนึ่ง wave เป็น skill เมื่อตีด้วยสามารถเพิ่มใน main phase เออเพิ่มใน battle phase ได้ก็ และเพิ่มมาส่วนของถ้าเป็นเกรดสามกุนกวินจะบวกห้าพันต่อ Accel อีกหนึ่งช่องด้วย และตัวมันบวกห้าพันด้วย ทำให้โอเค เป็นอีกตัวหนึ่งที่ยืน Accel ด้วยดี ตีออก สองสอง ตก trigger ไม่หยุดถ้าเจอ clan Accel clan protect ก็ไม่ได้แย่ นั่นเองแถมเราสามารถโดดอะไรก็ได้จากมือ ซึ่งสามารถโดดเป็น Wonder Ezel และ Wonder Ezel ไปโดดอีกตัวหนึ่งได้ทำให้มันเกิด combo โดดสองตัวได้นั่นเอง อาจจะเป็น แบบฝั่งตรงข้ามตก trigger แล้ว เฮ้ย ตก trigger แล้ว ไอ้นี่อาร์ตี้สองสองครับยังเข้าอยู่ แต่ว่าถ้าโดดเป็นเกรดสอง แล้วมือเราไม่มีไม่มีอโกเวล เราโดดเป็นเกรดสองเราต้องโดดเป็นอะไร เราก็โดดเป็นซักกันมอซักกันมอลากเกรดหนึ่งมาซักกันมอกับเกรดหนึ่งบวกตัวละห้าพันตีอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะข้ามเส้น นั่นแหละ ก็ต้องอยู่ที่ปรับวิธีการเล่นและปรับวิธีการใช้ในการในการที่จะเล่น deck นี้แล้ว มันไม่ได้ว่า no brain ขนาดตอนเป็นเพอร์ซีวาลแล้ว เราต้องมีการใช้สมองเพิ่มขึ้น พอสมควร นั่นเองนะฮะ แล้วก็ที่ของเพอร์ซี่นะฮะ ก็จะใส่เป็น ซักกันมอเต็มสี่เลย เพิ่ม wave กันแบบถล่มทลายนะฮะ เกรดสองเอ้ยเกรดสามมี Accel ยืนหนึ่งหมื่นสองพันเนาะ auto van rear ไม่ลงสนามจากบนมือเท่านั้น เพราะฉะนั้นไอเนี่ยจะโดดลงมาง่ายๆ ก็คือโดดมาจาก skill ของ Wonder Ezel ถ้าโดดมาจาก อ่า Battle Phase แต่ว่าถ้าอยู่ใน Main Phase ก็โดดมาตัวที่โดดมาก็บวก ห้าพัน ต่อ Accel ช่องหนึ่งก็ถือว่าไม่ได้แย่นั่นเองนะฮะตัวตัวตีแรงๆมาช่วยตีได้นั่นเอง soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งก่อนแล้วค่อยลากมือหนึ่งใบลงช่อง rear นะครับ เก่งยังเก่งอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะใส่เพอร์ซี่ไม่ได้แล้วสักใบเลยก็ตาม แต่ก็ยังติดอโกเวลไว้สี่ใบนะครับ เพราะว่า deck นี้อโกเวลนอกจากจะเป็นตัวช่วยตีแรงแล้ว มันยังเป็นตัว ยกขึ้นมือเพื่อให้สนามเราว่างโดยการที่ทำให้ กุนกวินโดดเปิดห้าโดดสองมาโดยที่ไม่ต้องโดดทับหัวแล้ว อีกข้อหนึ่งคือมันสามารถเติม soul ให้เราได้ด้วย deck นี้มีการ soul blast ค่อนข้างจะพอสมควรเนื่องจากซักกันมอจากเกตหนึ่งเกตสองอีก เพราะฉะนั้นมี soul ไว้ไม่ได้แย่นะครับ แถมเป็นตัวตีแรงตีข้ามเส้นด้วย อ่า เก้าพันชิวห้าพันเนาะอโกเวล auto van ไม่ลงสนามในช่อง van นะครับ blast หนึ่งเปิดสาม call หนึ่งที่เหลือเรียงใต้ อีก skill หนึ่ง auto rear มันโจมตีนะครับ เอา rear หนึ่งใบเรายัด soul ตัวมันบวกหมื่นจบ turn ยกขึ้นมือนะฮะ แล้วก็แน่นอนคุณพ่อก็ยังใส่เป็น Wonder Ezel เต็มสี่เหมือนเดิม คือยังไง deck เนี้ยการโดดมันจะเก่ง ยิ่งโดดได้เยอะใน Battle Phase ยิ่งเก่ง นั่นเองก็ ใส่เป็น Wonder เต็มนะฮะ เก้าพันชิวพัน skill บนไม่ได้ใช้ให้แต่ skill ล่างเนาะ auto rear เมื่อลงสนาม ลากมือหนึ่งใบลง rear ต่อนะครับ ก็ตัวที่ลงมาจะไปกลายเป็นลงจากความสามารถทันที เพราะว่ามันลงจากความสามารถของ Wonder นั่นเองเนาะ ลดไอ้นี่มาเหลือหนึ่งใบนะครับ คุณพ่อคิดว่าเปอร์เซ็นต์ใช้มันน้อยเพลิมอร์เนาะมันไม่มันได้ใช้ไหมมันได้พอได้ใช้บ้างแต่ว่ากับคุณพ่อแล้วอะคุณพ่อคิดว่ามันได้ใช้น้อยก็เลยลดเหลือแค่ใบเดียวพอ Active Van Rear once per turn นะครับ blast หนึ่ง call เกรดสองหรือต่ำกว่าจากมือลงช่อง rear และจั่วคืนหนึ่ง อีก skill หนึ่ง auto rear guard guardian เมื่อโดดจากความสามารถบวก ห้าพัน แล้วก็บวก shield ห้าพัน อีกสองใบที่เพิ่มขึ้นมาคุณพ่อเพิ่มมาเป็นคนนี้แทนนะฮะ อัศวินผลประโยชน์ เบเลนกาเลน เก้าพัน shield พัน auto rear เมื่อลงสนามจากความสามารถหรือค่า cost เลือกได้หนึ่งอย่างจากสองอย่าง counter blast หนึ่ง soul charge หนึ่งไม่ได้ใช้เพราะว่า deck นี้ blast ไม่พอมากกว่า soul นะฮะ จะใช้เป็น soul blast หนึ่งหงาย dam หนึ่งซะมากกว่า เกรดหนึ่งใส่เป็นเปิดห้าหาสามแค่สามใบลดลงมานะครับ สังเกตว่ากลายเป็นฟอยล์แล้ว เพราะว่าตอนนี้เกรดสามเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องหาขึ้นมือขนาดนั้นแล้วอ่ะจริงๆกุนกวินต้องขึ้นมือไหมต้องขึ้นแหละ แต่ว่าที่มันใส่เต็มตอนนู้นอ่ะ เพราะว่าเราต้องการที่จะหาเพลิมอร์ด้วยเอ้ยไม่ใช่เพลิมอร์ต้องการหาเพอร์ซิวาลด้วยนั่นเอง ตอนนี้เพอร์ซี่ไม่อยู่แล้ว ไอ้นี่มันเลยลดบทบาทลงมา auto van rear เมื่อลงสนามจากมือเปิดห้าหยิบสามถ้าหยิบทิ้งมือหนึ่งที่เหลือกลับสับนะครับ อีก skill หนึ่ง Continue van rear ใน turn เรา ถ้า turn นี้เคยมีการ call การ์ดสองใบหรือมากกว่าบวก ห้าพัน เนาะ แต่ว่ายังใส่เจฟฟรีย์เต็มสี่อยู่นะครับ เพราะว่าเจฟฟรีย์มันโดดมาจาก skill มันได้บวก ห้าพัน ไง มันยังเป็นตัวช่วยตีปัดเศษได้ง่ายอยู่ ก็ไปพัน shield หมื่น auto van เมื่อลงสนามจากมือในช่องเอ้ยเมื่อลงช่อง van เปิดเจ็ดหาเพลิมอร์หรือกุนกวินขึ้นมือฟรีหนึ่งใบนะครับ ได้แค่หนึ่งใบนะ ไม่สามารถหยิบทั้งกุนกวินทั้งเพลิมอร์นะฮะ อีก skill หนึ่ง auto rear guard guardian เมื่อลงสนามจากความสามารถหรือค่า cost บวก ห้าพัน แล้วก็บวก shield อีก ห้าพัน กลายเป็น shield หมื่นห้า ก็ตุ๊กตายดินเรนใส่เต็มสี่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าได้จั่วได้หงาย dam ใช้ง่าย เจ็ดพัน shield หมื่น auto rear guard เมื่อลงสนามจากความสามารถหรือค่า cost soul blast หนึ่งจั่วแล้วจบเลย หรือจะ soul blast หนึ่งและหงาย dam ถ้าหงาย dam จะบวก สามพัน นะครับ trigger trigger ใส่เป็น draw พี จี สี่ใบเต็มนะครับ ไม่ได้ใส่ draw trigger ธรรมดาเลยนะ แล้วก็ใส่ critical trigger หกใบนะครับ ใช่แล้วคุณพ่อติด front ไว้สองใบเหมือนเดิม ครั้งที่แล้วอ่ะที่คุณพ่อบอกเพลิโมเพลินออยู่เอ้ยเพอร์ซีวาลชื่อมันชื่อมันกรีกไงมันก็เลยเรียกสับสนนะฮะเพอร์ซีวาลอยู่คุณพ่อบอกว่าไม่ต้องจะจะไม่ใส่ก็ได้ front น่ะแต่ตอนนี้ต้องใส่นะครับ ต้องติดไว้เพราะว่า อ่า rear เราไม่ได้พลังพลังกล้ามแล้วเราเราเป็นแค่ rear พลัง lean นะพยายามจะเบ่งกล้ามแต่ว่ายังยังไม่บึ้มนะถ้าถ้าไอ้นี่มาก็เบ่งกล้ามถ้าไอ้นี่ไม่มาก็ไม่เบ่งกล้าม แล้วก็เปลี่ยน heal เป็น heal น้องสาวสวยแล้วนะฮะสี่ใบเต็ม โอเควิธีเล่นก็คือเหมือนเดิมเนาะจะทำให้ดูไหม ให้ดูหน่อยหนึ่งก็ได้ให้ให้ดู combo ใหญ่เลยแล้วก็ให้ดู combo ตอนขึ้นสามเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าที่เหลือมันก็คือเหมือนเดิมอะไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย อ่ะขึ้นสามเป็นกุนกวินครับ อย่างที่บอกตอนเนี้ยคุณจะได้แค่ turn ละ gift และคุณจะได้ turn ละสอง gift เหมือนเดิมไม่ได้แล้ว อ่ะ ที่เหลือก็เหลือแค่การ call ของคุณและอาจจะลงเป็นซักกันมอถ้ามีหลายใบก็อาจจะลงเป็นซักกันมอ soul blast ครับจั่วแล้วก็ อ่ะ soul blast จั่วแล้วก็ลากมือหนึ่งใบ อาจจะลากเป็น อาจจะอาจจะลากเป็นอ่านี่ก็ได้อ่าดินเดนก็ได้ดินเดนดินเดนดินเดน ดินเดนครับ soul blast หนึ่ง จั่วหนึ่งก็ได้ไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้ dam เนาะแล้วก็บนนี้ บนนี้อาจจะลงเป็น อ่ะเจ้านี่ง่ายๆหนึ่งตัว อันนี้อาจจะไหลลงมาหรืออะไรก็ตามอาจจะไหลลงมาถ้าไหลลงมาก็ต้องไป ปูมืออีกหนึ่งใบ เหนื่อยแล้วเหนื่อยจะปูมือแล้ว มัสเลตใช้สอง dam ทีนี้ใช้สอง dam ในการเล่นนะครับสักกันมอตีก่อน อ่ะฝั่งตรงข้ามเป็นเกียรติสามดินเดนกับ vanguard บวกห้าพันเพราะโดดลงมาจาก skill ทั้งคู่ ตีครับ ตีครับ skill ยัด soul บวกหมื่น ตีเสร็จยก อันนี้จะตีเลยไหมอยู่ที่ว่าคุณโลภไหม มัสแลตจะตีทำจะตีเมื่อไหร่จะตีเมื่อถ้าคุณมี ไอเนี่ยอยู่บนมือสักสองใบแล้วคุณพ่อแนะนำว่าให้เอามาสแลตเอ้ยให้เอามาสแลตเก็บไว้แต่ถ้ามือคุณอ่ะไม่มีไอ้นี่เลย คุณพ่อก็แนะนำว่า มาสแลตตี ตีครับบัตหนึ่ง ลากมือหนึ่งใบ บวกห้าพัน ไม่ต้องบูทเพราะว่าคุณโลภ คุณโลภคุณก็เลยไม่ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องบูทจะกลายเป็นสิบเจ็ด ตอนนี้ อาโกเวลโดดมาจาก skill แล้วบวกอีกห้าพัน อาโกเวลตีต่อครับ ตีเมื่อตีครับเอา rear หนึ่งใบยัด soul บวกหมื่น ยี่สิบเก้า ตีเสร็จยก van ตีครับสิบเจ็ด นี่นะมันไม่ได้แรงมันมีแค่อาโกเวลที่แรงตัวเดียวนะที่เหลือ trigger หยุดแทบหมดเลยนะ อาโกเวลไอ้ กุนกวินตีบัตหนึ่งเปิดห้าครับ ไม่รู้อะอะไรไม่รู้แต่สมมติว่าคุณเปิดได้มาใบแรกคือไอ้นี่ อีกใบหนึ่งอาจจะเป็น อาจจะเป็นใครดีนะเป็นใครดีนะ อ่ะง่ายๆแล้วกันก็จะเป็น เป็นอาโกเวลก็ได้ง่ายๆ หนึ่งใบ สองใบ skill ครับ เมื่อลงลากมือหนึ่งใบลง อาจจะลากไปในนี่ก็ได้ เพราะว่าจะได้เพิ่ม wave ต่อ soul blast หนึ่งครับ จั่วลงจากมือลงโซลงลงจากมือ soul blast หนึ่งจั่วแล้วลาก คราวนี้อาจจะสมมติอ่ะมีมือมีเจฟฟี่อาจจะลากเป็นเจฟฟี่ บัฟนับอ่ะโอเค หมดแล้วครับ ได้เท่านี้นับพลังครับ บวกห้าพันไอ้นี่ van บวกห้าพันอยู่แล้ว โดดลงมาบวกห้าพันโดดมาบวกห้าพันโดดมาบวกห้าพันเจฟฟี่บอกว่าถ้าโดดมาจาก skill บวกอีกห้าพันเป็นหมื่นหนึ่ง vanguard ตีสิบเจ็ดแล้วก็เอาไอ้นี่ตีต่อสิบเก้าไอ้นี่ตีต่อสิบเก้ายี่สิบเก้าไอ้นี่ตีต่อ skill ครับ เมื่อตียัดยัดหนึ่งใบ อ่า บวกไปอีกหมื่นหนึ่ง มันจะตีอยู่ที่สิบเจ็ดยี่สิบสองสามสองสี่สองโคตรแรง แต่อันนี้คือ combo แบบมือดีจะจัดนะ มือแบบดีจะจัดนะฮะ ถ้าไม่มีถ้าไม่ถึงขนาดนี้ก็เหมือนเดิมก็อาจจะลากใครก็ได้มาตีก็มันก็บวกให้ห้าพันอ่ะ มันก็ยังพอข้ามเส้นได้ถ้าเขาไม่ คือถ้าเขาไม่ตก trigger อ่ะ มันก็ยังน่ากลัวอยู่ แต่ว่าถ้าเขาตก trigger ความน่ากลัวของ อ่ะ ไม่เข้าแล้วหนึ่งข้างก็ไปตีข้าง ไอ้นี่เข้าอาจจะขอห้าพันแต่ไอ้นี่ก็ยังแรงอยู่ดี ถ้ามันคู่กันอย่างนี้ได้ หรือจริงๆอะโกเวลตัวเดียวมันก็ค่อนข้างแรงอยู่แล้ว นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้มัสแลตถือว่าไม่ได้แย่ เอามาเสริม เอามาเสริมได้ดี แต่ตอนนู้นที่ไม่ได้ใส่เพราะอะไร เพราะว่า ตอนนั้นอ่ะ มันที่เกรดสามมันค่อนข้างจะแน่นใช่ไหมแล้วการทิ้งมืออ่ะเรามีการทิ้งมือของเพอร์ซีวาลแล้ว แล้วเราจะมาเอามือของไอเนี้ยมันลากอีกทีหนึ่งมันจะไม่ใช่เรื่องคุณพ่อเลย ไม่ได้ใส่มัสแลตตอนที่ใส่เพอร์ซีวาลเนาะ ตอนนี้คุณพ่อคิดว่าโอเคมัสแลตมาได้มัสแลตมีรีในกล่องนะครับค่อนข้างคุ้มเนาะก็แทบตอนนี้เท่ากับว่าหาแค่ซักกันมอกับดินเรน ซึ่งเข้าใจว่าหายากนะ แต่ว่าถ้ามีอยู่ถ้าเก็บไว้ก็ยินดีด้วยนะ คุณได้ไปต่อนะครับ ก็ประมาณนี้กับโกกุนโกวินนะฮะที่หลังแบนลิสต์ของคุณพ่อนะครับ ก็น่าจะน่าจะไม่ยากในการเล่นแล้วก็ไม่ยากในการเข้าใจ มันก็เหมือนโกโกพาลาดินเนาะมันเป็นการสุ่มเปิด top deck อะเปิดห้าถ้าเปิดห้าได้ดีกับมีมือได้ดีก็มันก็ยังจะเก่งอยู่นั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็คงจะไม่ยาวไปกว่านี้นะ เพราะว่ามันเป็นอัปเดต deck ของโกพาลาดินกุนโกวินเนาะแล้วก็อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าผมต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะเป็นการแซมๆกันทั้งทั้ง วี เอส เอส ใหม่ที่จะที่คุณพ่อจะไปซื้อในงาน เอาคุณพ่อไปงานวันเสาร์นะครับ วันที่สองมีนาคุณพ่อไปนะ ถ้าใครได้ยินเสียงแล้วคุ้นๆหรือไม่รู้คุณพ่อจะถ่ายรูปโชว์หน้าตัวเองหรือเปล่านะ <laughs> ถ้ามีก็หรือถ้าโชว์กระเป๋าโชว์อะไรพวกนี้ก็ถ้าเจอก็ทักทายกันได้นะครับ วันเสาร์นี้เนาะไม่ได้ไปวันอาทิตย์นะครับไปแค่วันเสาร์วันเดียวเนาะก็ก็อาทิตย์หน้าก็น่าจะมีทั้ง วี เอส มาบ้าง พวกที่เด็กที่ได้ไปลองวันนู้นเลย คุณพ่ออยากจะลองแฮมซุเกะมากๆ แล้วก็อาจจะมีสายรองของทั้ง Descendant อ่าฮิเมโกะ อะไรอีกอะอ๋อ วันเคเลียน แล้วก็อาจจะมีพรีเมียมมาแซมบ้าง แล้วก็อาจจะมีเงือกมาแซมด้วยนะแบบอุ้ย คือคุณได้ดูแวนวียาวๆอ่ะ ถ้าถ้าไม่ผิดนะสองอาทิตย์อ่ะ อาทิตย์หน้าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าคืออ่ะอาทิตย์หน้าจะเป็น อันนี้กับ วี เอส เอส และอาทิตย์นู้นก็จะเป็นเงือกกับ วี เอส เอส แล้วก็จะมีอาทิตย์ว่างๆหนึ่งสักอาทิตย์หนึ่งมั้ง และสิ้นเดือนไม่รู้ว่าสิ้นเดือนจะมี วี เอส เอส ใหม่มาหรือเปล่า ถ้ามี วี เอส เอส ใหม่ก็จะเป็นน่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วก็จะมีทั้ง รอยัลเจเนสาย สมบัติสวรรค์มีทั้งลิงโจ๊กเกอร์อีกแบบ <gasps> คือเดือนนี้ปิดเทอม แทบจะหมดไปกับเดือนนี้และเดือนหน้าก็เราก็จะแห้งๆกันหน่อยนะ เพราะว่าเดือนหน้าไม่มีอะไรออกเนาะก็อาจจะ ดูพรีเมียมบ้าง ดู deck เก่าๆบ้าง หาเรื่องคุยบ้างอะไรพวกนี้บ้างเนาะก็ตามนี้เนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้คุยเรื่อง device กันเลยนะฮะ คุณพ่อคิดว่าน่าจะทำทีเดียวตอนจบเลยเนาะเพราะว่า เออมีอะไรให้คุยเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าคุยทุกอาทิตย์ก็คงไม่รู้จะคุยอะไรเนาะไว้คุยกันทีหนึ่งทีเดียวกัน ตอนมันจบเลยแล้วกันเดือนหน้านะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ อัปเดตให้ฟัง คร่าวๆถึงกลางกลางเดือนเลยก็น่าจะประมาณนี้เนาะ โอเค คุณพ่อ ไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันอีกทีหนึ่งที่งานถ้าไปนะ ทักทายกันได้ ถ่ายรูปกันได้นะ คุณพ่อก็จะอายๆนะตัวจริงก็จะอายๆหน่อยนะฮะ ประมาณนี้เนาะคุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ